พบกันอีกแล้วนะครับซินแสหมิงมาแล้ว เที่ยวนี้นะจะมาบอกว่าดวงสิ้นปีมีแต่รวย ดวงสิ้นปีมีแต่รวยมีตังค์มีเงินทองมีดวงดี คนเราจะมีตังค์มีโชคดีเข้ามาดวงต้องดี ถูกไหม นะฮะหลายคนบอกว่าเกี่ยวความสามารถอย่างเดียวถ้าคิดอย่างนั้นก็เหนื่อยไปเถอะเหนื่อยอย่างเดียวถ้าอาศัยเก่งเก่งโกเก่งสู้โกเฮงไม่ได้ ต้องมีความเฮงอยู่ด้วยชีวิตแม่งถึงจะเจริญรุ่งเรือง นะนี่แหละครับมันจะต้องมาพร้อมกันและดวงสิ้นปีที่มีแต่รวยมีตังนั้นมีเงินทองมีดวงดีนั้นได้แก่ หนึ่งเลย ชาวลัคนาราศีธนู แต่ธนูเหนื่อยนะ ใครเป็นชาวลัคนาธนูอย่าไปหวังว่าไอ้ที่ซินแสหมิงบอกว่าดวงจะรวยจะมีตังจะไปเกิดจากไอ้แบบได้ง่ายๆไม่ใช่ต้องเหงื่อออกต้องลุยต้องทำ ถึงจะมีเงิน เงินถึงจะเข้า เงินถึงจะ ไหลมาเทมาแต่ก็ถือว่าเป็นโอกาสและช่องทางที่ดีของชาวลัคนาราศีธนูที่ดาวเสาร์ไปเป็น อุดมเกณฑ์ โยกหน้าลัคนาราศีธนู นะครับ ดวงสิ้นปีเมื่อดาวมันกำลังเข้าที่เข้าทางแล้วก็ทำให้หยิบจับอะไรมันเป็นเงินเป็นทองมากขึ้น ทำกำไรได้มากขึ้น จังหวะคนน่ะเวลาทำอะไรที่มันถูกดวงอ่ะดวงมันเอื้อมันก็เหมือนกับมันมีบุญเก่าคอยหนุนส่งมันก็จะมีความสำเร็จได้ง่าย นะครับ ลัคนาราศีที่2นะดวงสิ้นปีมีแต่รวยมีตังมีเงินมีทองดวงดีนั่นก็คือชาวลัคนาราศีมังกร ชาวลัคนาราศีมังกรเป็นอีกหนึ่งลัคนาราศีที่เงินทองไหลมาเทมา จะหาเงินได้ดีบางคนสบโอกาสดีไปเปิดทำธุรกิจมีช่องทางของตัวเอง ทำแล้วก็รวยง่ายทำแล้วก็รับทรัพย์ทำแล้วก็มีแต่คนให้การสนับสนุน ไปไหนมาไหนก็มีคนเอื้อโอกาสเอื้อช่องทางให้ ก็ทำให้คุณรับทรัพย์รับเงินอยู่ตลอดเวลา จึงเป็นที่มาของดวงสิ้นปีมีแต่รวยมีตังมีเงินมีทองนะครับ ลัคนาราศีต่อไปที่เด่นชัดไม่แพ้กันนั่นคือชาวลัคนาราศีกุม ดาวเสาร์ทับลัคเป็นองค์เกณฑ์นรเกณฑ์ ดวงสิ้นปีมีแต่รวยมีตังมีเงินทองมีดวงดี หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองรับทรัพย์อยู่ตลอดเวลา มีแต่ความสำเร็จเงินทองไหลมาเทมาไม่แปลกเลยที่ลัคนาราศีกุม จะเป็นอีกหนึ่งลัคนาราศีที่เรียกว่าช่วงสิ้นปีเนี่ยสตังค์แยะเลย นะครับ และอีกหนึ่งลัคนาราศีสุดท้ายที่ผมมองว่าช่วงสิ้นปีเนี่ยดวงโอ้โหดีหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนั่นคือชาว ลัคนาราศีพฤษภนะครับ เด่นมากเด่นจริงๆดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนลาภะมาทับลัค นะฮะมีความสำเร็จมีความโชคดี หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง นะครับจะค้าจะขายอะไรโปรเจกต์อะไรก็ทำแล้วสำเร็จง่ายเหลือเกิน อุปสรรคไม่ค่อยมีหรอกสำเร็จได้โดยง่ายนะ และนี่คือคำพยากรณ์ทั้งหมดนะครับกับดวงสิ้นปีมีแต่รวยมีตังมีเงินทองมีดวงดี ซินแสหมิงไปก่อนนะขอให้โชคดี นะครับคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดสำเร็จดังใจทุกประการไปก่อนสวัสดีครับ